รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ก็
โอ้โห
คือ
จริง
แค่แค่ได้รางวัลผมก็ดีใจแล้วครับ เพราะมันก็เป็นรางวัลครับ รางวัลเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเราครับ แล้วก็จะสู้ต่อไปเพื่อได้รางวัลมากมายไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
เย้
EFM Fandom Live
มาแล้วนะคะ ตอนนี้คนเยอะมากๆ แล้วก็มีสีสันขึ้นมาเลย ขอต้อนรับ BUS Five
สวัสดีครับ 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 วันนี้ Energy ถ้าเต็มร้อยอยู่ที่ระดับประมาณ
สองร้อยฝ่าฝ่า
โอเค รู้เรื่อง
เบาใจแล้ว เพราะว่าแฟนๆบอกว่าให้พูดดังๆนะลูก ให้พูดเยอะๆนะลูก เอาดีดๆนะลูกดึกแล้ว
แม่หูตึงนี้ เออเออ ในนี้ห้าคนใครพูดเยอะสุด
พุทธชัยครับ
พุทธชัยเยอะสุด
ใช่
งั้นใครพูดน้อยสุด
พุทธชัยเหมือนกัน
พุทธชัยเหมือนกันครับ
ฮะเราสามารถเป็นคนที่พูดเยอะสุดและน้อยสุดได้ในเวลาเดียวกันเลยเหรอ
ในเวลาเดียวกันเลยครับ
ตรงนี้แล้วแต่อารมณ์เขาครับ
แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดสินก็ได้
เออ
แล้วก็ส่วนตอนนี้แน่นอนว่าน้องๆมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมารับรางวัลที่แฟนๆเขาโหวตให้นะคะ รางวัลสำหรับ BUS five The Best Inspiration BUS Unit ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ก็
โอ้โห
คือ
จริง
แค่แค่ได้รางวัลผมก็ดีใจแล้วครับ เพราะมันก็เป็นรางวัลครับ รางวัลเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเราครับ แล้วก็จะสู้ต่อไปเพื่อได้รางวัลมากมายไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
เย้
เป็นคำตอบที่แบบน่าเอ็นดูมากเนาะ
พูดตรงตอบตรง
ได้รางวัลก็ดีแล้ว
เพียวมาก
อ่ะมีคำถามที่ต่อยอดมาจากรางวัลนะคะ ก็คือรางวัลนี้แฟนๆเขาอธิบายมาว่าเพราะว่าพวกคุณทุกคนอ่ะมีแบบผลงานที่ดีสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าน้องๆแต่ละคนอ่ะมีวิธีสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองหรือว่าปลุกตัวเองขึ้นมายังไงบ้าง
อื
อืม
สร้างแรงบันดาลใจ
จริงครับผมว่าพี่ฮาร์ทน่าจะรู้ดีเริ่มจากพี่ฮาร์ทก่อนเลยดีกว่า
ยังไงพี่หาทำยังไงอ่ะ
ก็อ่าคือถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยฮะจะต้องแบบจะต้องทำอะไรที่มันแบบสำคัญหรือว่ามันเป็นวันที่แบบพิเศษอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบตื่นอย่างแรกที่ทำคือแบบพอหลังจากตื่นนอนมาคือแบบท่องไว้ก่อนเลยท่องว่าวันนี้วันนี้เป็นวันที่ดี
อืม manifest เหรอ
ใช่แบบมันคือชื่อ feel สะกดจิตตัวเองแหละครับ
มีต้องก้าวขาซ้ายขาขวาลงเตียงอะไรอย่างเงี้ย
ก้าวขาคู่
โบราณมาก
ครับ
ถ้าเราเชื่อวันนี้วันที่ดีวันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีเหมือนวันนี้ที่มา
ดีดีดีมาร์กล่ะ
มากเหรอครับ รู้สึกว่า energy เนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาด้วยครับถ้าตอนกลางคืนหน่อยผมก็จะตื่นหน่อย
เออ อย่างตอนนี้
อย่างตอนนี้ใช่ครับตอนนี้ผมตื่นแล้วครับ
อยู่เด็กวัยรุ่นอ่ะเนาะ
เออ
แต่ว่าถ้าคือถ้าช่วงไหนแบบเหนื่อยมากๆเครียดมากก็จะจะส่องส่อง บี เอส บ้างครับ
เออเพราะว่าเหมือนเข้าไปเราก็จะเจอแบบข้อความดีเขาให้กำลังใจเราอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นวิธีที่เราไม่สามารถทำได้
เพราะว่าไม่มีใครพูดถึงเรา
เดี๋ยวผมเองพี่
เดี๋ยวผมผมผมเองครับ
ผมเอง
ไปต่อ
ไปต่อที่คนที่พูดเยอะที่สุดของเรา
ครับ
ต่อย
ใครครับ
คือคือผมจะชอบแบบหา inspiration ดูอะ
เช่น
อย่างเช่นแบบสมมุติแบบถ้าผมแบบจะขึ้น stage ใช่ไหมครับผมก็จะดูแบบ
อืม
เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ดอะไรเงี้ย
เหมือนจริงเหมือนเราก็ตั้ง goal ไว้ด้วยไหมว่าสักวันหนึ่งเราจะแบบไปได้ไกลไปแบบมีฝันเหมือนกับเขาเหมือนกันงี้ปะ
โอ้ก็ถ้าวันหนึ่งแบบสมมติเราไปได้ไกลจริงๆก็อยากแบบ collab collab stage
โอ้ย
นี่คือแฟนตัวยงนะ ถ้าอยู่ใน Facebook ก็คือมีรูปแบบมงกุฎแฟนตัวยงเออ
เอออ่าโอเค จินบุ๊กอะคะ
ครับเอ่อปลุกปลุกใจตัวเองใช่ไหมครับ ต้องการกำลังใจก็แบบขอพี่ๆไม่ก็เพื่อนๆแบบขอกำลังใจตรงๆเลยว่าเออพูดอะไรให้แบบเป็นกำลังใจให้หน่อยเพื่อแบบปลุกใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมมาจังอะ
ครับ
ครับ
ผมชอบกินของหวานครับ
เฮ้ยเข้าทาง
เป็นวิธีปลุกกำลังใจที่ดีครับ
ให้มันเหมือนพอได้แบบเออยิ้มยิ้มหน่อยเนาะหวาน
เคยคุยคุยกับเอเอกับพี่อรันว่าโตไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดร้านธุรกิจบิงซูไอติมด้วยกัน
วางแผนอนาคตแล้ว
เตรียมเตรียมไปอุดหนุน
เตรียม
เตรียมไปอุดหนุน
แล้วก็นอกเหนือจากชื่อรางวัลนี้นะคะกับ The Best Inspiration Bus Unit เนี่ยยังมีอีกหนึ่งชื่อที่ก็ได้รับการโหวตไม่แพ้กันนั่นก็คือรางวัลลูกพี่ย้งทำถึงลำตึงแบบ BUS Five ทำยังไงอะ
สอนหน่อย
มันเป็นยังไงสอนหน่อยได้ไหม
ก็
ทีนี้ถ้า inner คือเราต้องหน้าหน้าเราต้องนิ่ง
หน้าต้องนิ่งครับ
ต้องตึงๆใช่ไหม
ต้องแบบตึงที่สุดแล้วแบบ
เนาะอ่ะยังไงนะ
คือมันมันมันแล้วในทุกหน้า แล้วก็หลังจากคำว่าทีปุ๊บก็คือหน้าตึงเลยแบบแล้วในทุกหน้าทีที่ฉันมีเธออยู่
แต่ตึงแล้วต้องกลับมายิ้มนะสมมติสมมติตึงมาเท่ากับแบบ
ที่ฉันมีเธออยู่
ใช่
ใช่
ความกวน
ทำหน้าตึงๆมันอยู่ที่ inner
ยากนะ
ยากฉันทำไม่ได้ ฉันยอมแพ้ตรงนี้เลย ไม่ได้จริง
อ่ะถามถึง unit นี้หน่อย BUS Five ความรู้สึกแรกที่เรารู้ว่าแบบ BUS Five เราประกอบไปด้วยใครยังไงบ้างเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเป็นเคมีที่แบบดูเข้ากันได้ก็พอได้ได้ unit ตอนแรกพอได้ unit เลขห้าแล้วก็แบบอ๋อมันก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นแบบ unit ที่ไม่ใช่เลขคู่แล้วอะครับเพราะที่ผ่านมาเราจะเป็น สิบสอง คนและใช้ blocking เลขคู่ตลอดพอเราได้เลขห้ามันเราเราก็ได้ทำเป็นเลขคี่ครั้งแรกแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็น unit ที่แบบเราน่าจะได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ ดู
อีกอย่างหนึ่งที่ตื่นเต้นก็คือเป็นการแยก unit ครั้งแรกครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่เคยแยกจาก สิบสอง คนมาก่อนเลย
ไม่เคยห่างกันเลยแหละ
ใช่
ใช่ใช่
อยู่กินนอนด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน
นานมากแล้วด้วยเนาะ
ใช่เป็นครั้งแรกที่แยกมันก็มีความตื่นเต้นมีความกลัวอะไร แต่ว่าพอรู้เป็นเพื่อนๆก็สบายใจหาย
แน่
งั้นนิยามหน่อยได้ไหมว่า BUS Five เป็นจุดจุดจุดอะไรที่สุด
เออเป็น unit ที่จุดๆๆอะไรที่สุด
เป็น unit ที่
ขำๆได้เลยนะพี่ซี
คนน้อยที่สุดตอนนี้
อ่ะก็ถือว่าถูก
ก็จริงเออเออเออ
แล้ว BUS Seven น่ะคิดว่าเขาเป็น unit ที่อะไรที่สุด
คนเยอะกว่า BUS Five ครับ คนเยอะกว่า BUS Five BUS Seven
safe มาก
เอางี้เลยเหรอ
unit ที่จึ้งมากครับ BUS Seven
นี่จึ้งมาก
ใช่
BUS Seven กับ BUS Five ใครจึ้งกว่ากัน
อ๋อ
BUS is twelve ครับ
ครับ
สองคนจึ้งที่สุดอยู่แล้วครับ
มงลงไหมมงลงมงลง
เออแล้วถามถามนิดนึงอ่ะแน่นอนก่อนหน้านี้พวกเราเป็น สิบสอง หมดเนาะ
ครับ
เราแบบไปไหนกินนอนอะไรด้วยกันเราจะอยู่กับเพื่อนเยอะมากพอมันเป็น
ใช่
BUS Five มีอะไรที่ไม่ชินบ้างไหม
ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมเลยหมายถึงว่าแบบเวลาใน mood ในห้องซ้อมอย่างเงี้ยมันก็จะ
อืม
พอคนมันน้อยมันก็จะรู้สึกว่าห้องเราเท่าเดิมแต่คนน้อยลงอะ
เงียบเงียบอะ
ตอนอยู่กันสิบสองก็จะแบบมีความแบบวุ่นวายบ้างอะไรวุ่นวายแต่ว่าพอมาอยู่ห้าคนแล้วก็แบบกลับคิดถึงความวุ่นวายนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโถน่ารักมาก
แต่พอเรากลับไปสองเราก็บอกคนเยอะจัง
เออ
ค่ะแล้วก็มาพูดถึงซิงเกิลของพวกเราดีกว่า พี่เราบอกตรงพี่เราชอบมากเว้ย ชอบแบบชอบจริงๆ กับแค่ไหนแค่นั้นนะคะ แล้วก็ยอดวิวเมื่อกี้ที่เข้าไปดูคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเป็นที่เรียบร้อยในแปดวัน
เร็วมากนะ
และแน่นอนเรารู้สึกยังไงบ้างที่เราได้รับกระแสตอบรับแบบดีขนาดเนี้ย
ก็ดีรู้สึกว่าดีใจที่ที่ทุกคนชอบครับแล้วพวกเราตั้งใจทำกันมากแล้วก็
อืม
แบบเหมือนเบื้องหลังก็ตั้งใจกันทำมากเหมือนกันเหมือนช่วยช่วยกันทำแล้วพอพอได้ได้ได้กระแสตอบรับที่ดีพวกเราก็ก็ happy กับมัน
อืม ซึ่งนอกจากตัวเพลงที่จะเด็ดดวงแล้วในท่าเต้นก็คือเป็นอะไรที่เลื่องลือไม่แพ้กัน
เต้นทุกแอน
จริง ดังนั้นเราก็อยากจะเห็นน้องๆเต้นเพลงนี้แต่ว่าเพิ่มความน่ารักไปหน่อยคือจะมีการ์ดให้เลือกค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดดูนะมันจะเป็น speed ของแต่ละคน
ได้ครับได้
ใครหยิบได้ speed ไหน
ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วตอนนี้
อย่าเพิ่งพลิกดูนะอย่าเพิ่งพลิกดูนะ
อ๋อคือไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ข้างหลังจะมี speed เดี๋ยวน้องจะต้องเต้นตาม speed ที่น้องได้รับ
มีตัวเลข
ใช่
อันนี้ไม่น่าเกี่ยวตัวเลขนี้ไม่น่าเกี่ยวเอามาหลอก
ข้างหลังข้างหลัง
ตามสไตล์
มาเปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้ย
สบาย
ห้าสิบครับ
โอ้โห
ห้าสิบ
แล้วทำไม
ใครได้ร้อยอะ
ร้อยครับผมได้ร้อยครับ
โอเครู้เรื่อง เริ่มจากน้อยสุดไหม
ครับ
น้อยสุดคือ
ศูนย์จุดห้าครับ
อันนี้ต้องช้าลงด้วย
five six
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
เฮ้ย
ก็จะยากไปอีกแบบนึง
แต่ว่าได้นะ
ได้
เออ
พออยู่ดี
ผมรอดูคูณร้อยเลยตอนนี้
แปด speed ต่อไปคือเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
สบายเลย
มาห้า
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหาเมาแต่ใจ ยังได้ไม่เจอ ใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
เป็นการนั่งเต้นที่น่ารักมาก
ไปต่อใครใครต่อนะครับ
ต่อไป
คูณห้าสิบแมสหรือคูณเท่าไหร่คูณสิบ
สิบครับ
เผื่อคืนร้อยไว้ด้วย
ให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นวะ
ไป
ห้าหก
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม ว้าว
คูณห้าสิบไป
คูณห้าสิบครับ
ห้าหกจะให้ได้แค่ไหนก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจแต่ไม่ได้รู้ยังไม่คิดใจยังไม่ได้ร่างกายฉันเป็นอะไรก็ยอม
เออรอดูร้อยเลย
ห้าสิบร้อยอ่ะ
เราดูร้อยอ่ะคนเต้นรู้แต่คนร้องร้องยังไงอ่ะ
อ่าผมผมว่าผมลองได้
อ่ะมา
ไป
ห้าหกจะได้แค่ไหนก็ไม่ได้
ก็ยอม
คนเก่งโอ้ my god
ไปต่อกันที่ อันไหนดี
เอ็ม วี ไหม
อืม
เคยมีสถานการณ์ที่แบบเกิดขึ้นเหมือนใน เอ็ม วี กับเราไหมแบบแอบชอบคนที่ไปออดิชั่นด้วยกันอะไรเงี้ย
ผมออดิชั่นเดียว
โอ้โหออดิชั่นผม
รอดเลย
พอสอ่ะถ้างั้นถามว่าเคยแบบถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบใน เอ็ม วี อย่างเงี้ยเราจะเราจะทำยังไงได้บ้าง ถ้าเป็นตัวเราเอง
อืม
เราจะทำแบบใน เอ็ม วี ไหม
ผมจะผมจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดฝักบัวร้องเพลงแค่ไหนแค่นั้น
เรารอดแล้ว
อ่ะภูรัชชัยทำไงครับ
ครับ คือถ้าเป็นผมนะ ผมผมว่าผมคงไม่มีเวลาไปเหล่ที่ชอบหรอก เพราะว่าตอนผมจะเต้นได้มันก็หมดเวลาแล้ว พูดจริง
อ๋อหมายถึงว่าสถานการณ์ในเนี้ยเหรอ
มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับเราถูกปะ
ใช่ครับ
พี่มาร์คไป
มาครับมาน่าจะน่าจะนอนครับ
อืมฉีกว่ะ
เออฉีกจริงว่ะ ถ้าเจอคนที่ชอบปุ๊บนอนเลยดีกว่าจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ออดิชั่นมาแต่เช้าไง
อาจินวุกอะครับ
ครับเออสมมติเป็นผมผมว่าผมน่าจะเอ่อต้องการที่ปรึกษาครับ
อ๋อ
ผมก็เลยจะทวิตหา บี เอส ว่าต้องทำยังไงดี
อ๋อ ก็คือให้บีอาร์ช่วยจีบซะเลย
ไปจังทำไงครับ
ผมน่าจะหนีไปกินบิงซูครับ
เอาอีกแล้ว
ตัว character
เติมเติมกำลังใจก่อนไง
ชอบคำว่าตัว character
เติมกำลังใจก่อนแล้วค่อยมีกำลังใจไปครับ
ถ้างั้นพูดถึงนางเอก เอ็ม วี หน่อย
ครับผม
เป็นการร่วมงานครั้งแรกนะคะชาเล
เป็นการร่วมงานครั้งแรกครับใช่
อืมอืมเป็นไงมีจังหวะของเขินอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห ผมผมเขินหนักอยู่ครับ
อุ้ย
เขา
ซีนไหน
กันขนาดนั้นนะ
ซีนไหนเขินสุด
โอ้โหเขินทุกซีนเลยครับจริงๆเขินน่าจะซ้อมนะเขินน่าจะซ้อม
นี่ขนาดเขาไม่นอนนะใน เอ็ม วี อ่ะ ถ้าเขาได้นอนแล้วก็
ถ้าผมได้นอนนะครับ
ถ้าไม่นอนไม่น่าแบบโดนปฏิเสธ ถ้านอนถ้านอนน่าจะโดนแบบตอบ
ถ้านอนถ้านอน
อาจจะโดนปฏิเสธเพราะว่าผมหลับเยอะก็ได้ครับ
อืมโถเอ็นดู ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM Fandom Live.